ดราม่าป้าตืองงมากว่าทำไมมาดราม่าเรื่องราวเกิดอย่างนี้ค่ะหลังจาก
อืม
Facebook Page Rose
นั่น
เพจ Rose ออกมาโพสต์ว่าอีตือเป็นไรอ่ะ
ฮะ
อ่าเพจนี้อ่ะขอดูหน่อยก็คือเขาโพสต์อย่างนี้เลยว่าอีตือเป็นไรอ่ะแล้วก็แนบภาพแล้วก็ข้อความเยอะมากในเพจโรสนี่ค่ะ
เพจโรสเหรอ
และเห็นไหมไอ้ตัวเล็กๆข้างบนอ่ะ
อืม
อีตือเป็นไรอ่ะ
อืม
เออ
อ่ะเรื่องราวคือโอ้โหยาวมากแม่ดูดิ
เนี่ยข้อความแบบเต็มแน่นไปหมดอะทำไมอะเนี่ย
ไอ้เนี่ยข้อความนั้นอ่ะ คืออย่างนี้ค่ะ เรื่องราวเนี่ยมันเกิดจากมีคนคนหนึ่งส่งอันเนี้ย
อืม ค่ะ มาที่เพจเหรอเออ
ให้กับเพจนี้ อันนี้คนนี้เขียนว่าเกิดมาไม่เคยเจอคนหยาบคายขนาดนี้มาก่อนในชีวิตแล้วเป็นคนในวงการบันเทิงที่อายุก็มากแล้วที่คนเรียกว่าป้าวงเล็บเป็นเพศที่สามเราไปนั่งดื่มกับเพื่อนที่ร้านแห่งหนึ่งแถวสนามเป้า
เออ จ้ะ
ภายในร้านเป็นห้องแอร์แบบปิดไม่ใช่ outdoor และห้ามสูบบุหรี่ภายในร้าน
จ้ะ
อืม
อ้าวก็ใช่สิ
บุคคลดังกล่าวขออนุญาตใช้นามสมมุติว่าปอตอนะคะ
เออ
ปอตอได้ทำการจุดบุหรี่สูบภายในร้านและไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวตอนแรกไม่ได้อยากยุ่งอะไรแต่ปอตอนั่งข้างเราและกลิ่นบุหรี่ก็เริ่มแรงขึ้นจนเราหันไปพูดกับเพื่อนว่าเหม็นเหม็นสูบบุหรี่ในร้านแบบนี้ก็ได้เหรอปอตอได้เห็นว่าเราเนี่ยพูดกับเพื่อนและไม่พอใจกับพฤติกรรมของของเราเอ่อ
ของเขา
ไม่ของเขา
ว่าเราไม่ ไม่ ไม่พอใจพฤติกรรมเขา
ไม่พอใจกับพฤติกรรมของเขา
อืม
ต่อมาปอตอได้ถามเราว่าเคยเล่นยาไหมเราตอบว่าไม่ปอตอเลยว่าเราโง่
อืม
และมีปากเสียงกันโดยเขาอ้างว่าเขาแก่แล้วอายุหกสิบเอ็ดถ้าเราอายุหกสิบเอ็ดปีอย่าเป็นแบบเขาก็แล้วกันซึ่งเรามองว่าการเอาอายุมาอ้างในกรณีที่จะทำอะไรแบบนี้โดยไม่รู้ถูกผิดหรือไม่แคร์เพื่อนร่วมโลกแบบนี้ไม่ถูกต้องเราเลยตอบกลับว่าถ้าแก่แล้วเป็นแบบนี้ก็ไม่อยากแก่หรอกและเขาได้หันไปพูดกับคนบนโต๊ะเขาว่าอีนี่กวนตีนซึ่งเราก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรต่อและก็จบไปจนปอตอจะกลับบ้านแล้วก็ถือแก้วเบียร์เดินมาคว่ำใส่โต๊ะเราและเดินออกไปจากร้านซึ่งตัวเราโดนเบียร์ที่คว่ำที่เขาคว่ำใส่เต็มๆแต่ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรเพราะอึ้งกับพฤติกรรมของเขาอยู่จนเพื่อนดึงแขนเราออกไปหน้าร้านเพื่อที่จะไปเคลียร์แต่ก็ไม่ได้ไปเคลียร์อะไรกับปอตอใดๆเพราะทางพนักงานและเจ้าของร้านได้เข้ามาห้ามและขอโทษเรากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจบไปแต่ไม่ได้รับการขอโทษจากทางปอตอแต่อย่างใดปลแอบสงสัยว่ากรณีแบบนี้สามารถแจ้งความได้ไหมเอ่ยหลังจากนั้นร้อนถึงปุ๊กหรือสรสรปุกคืออ่ะนี่ค่ะก็ออกมาเล่าอีกอันนี้คือเพจ
อืม อีกเพจหนึ่ง
อีกเพจหนึ่งสรปุก
สรปุก
นี่นี่นี่อ่ะมาเล่าอีกมุมหนึ่งค่ะซึ่งหนังคนละม้วนเลยแม่
ค่ะ อืม
ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่ไงเหตุเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือป้าตือแกอันนี้ไม่ต้องปอตอแล้วเนาะแกก็พูดเลยว่าป้าตือไปเที่ยวกับเพื่อน
อืม เพราะคนก็จะเห็นปตเป็นป้าตือ
นี่ไง
สรปุกเขาก็เลยต้องมาชี้แจงแบบนี้
สรปุกก็ชี้แจงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือป้าตือไปเที่ยวกับเพื่อนนั่งคุยสนุกสนานไม่มีอะไร
ค่ะ เออ อืม
แล้วถึงเวลาร้านปิดก็เลยเปิดไฟพอเปิดไฟป้าตือก็เดินไปขอบุหรี่ผู้ชายโต๊ะของคู่กรณีนั่นแหละดูดผู้ชายก็ให้มาโดยทั้งทั้งร้านเนี่ยก็มีแต่คน
อืม สูบพอต
สูบพอตรวมถึงคู่กรณี
อาทุกคนก็สูบหมด
นางก็ ทุกคนก็สูบ
แล้วร้านก็ปิดแล้ว
ปิดแล้วรวมถึงคู่กรณีด้วย
อา ค่ะ
คู่กรณีที่มีปัญหานางก็แขวะป้าตือไม่หยุดว่าเหม็นบุหรี่เหม็นบุหรี่ตัวเองก็พ่นควันก็คือพ่นพอตเนี่ยใส่ป้าเหมือนกันก็คือ
อืม เออ อ๋อ
ทางโต๊ะอ่ะก็ดูดพอต
เออเออ
ทางนู้น
อ่า
ทางคนเหม็นบุหรี่ ก็ เขาก็ดูดพอต
ดูดพอต
เออ
ป้าก็เลยถามว่า
ป ป้าไปเอาบุหรี่ผู้ชายโต๊ะนั้นมาสูบ
อ่า
อ๋อ เออ
ซึ่งป้าก็เลยถามว่าแล้วควันบุหรี่กับพอตมันต่างกันตรงไหน
อืม
ควันเธอไม่เหม็นหรอเมาขนาดนี้เมาเหล้าหรือเมายา
อ๋อ
ก็มีกรณีที่ถกเถียงกันเยอะมีเรื่องอายุไหมมีเรื่องอายุและอะไรใดๆโอ้โหบานปลายจนป้าตืออ่ะก็เลยพูดว่าขอโทษนะคะน้อง
เออ เออ
ถ้าจะเที่ยวแบบนี้เที่ยวให้ได้อายุถึงหกสิบเอ็ดเหมือนป้านะคะมีคำว่าอายุแต่
เออ
อ๋อเข้าใจ
ว่าเห็นไหมว่ามัน มันไม่ใช่ว่า
แต่ว่ามันโครงสร้าง
มันคนละแบบ
มันมีคำแต่งประโยคที่เหมือนกัน
โครงสร้างมีอายุ ไม่เหมือน
คือจุดบุหรี่
เออ มีบุหรี่เหมือนกัน
เออมีแบบว่าเมา เคยเล่นยาไหมเออทางนู้นบอกเคยเล่นยาไหม
มี
แต่ทางนี้บอกว่า
มันสื่อสารกันคนละแบบ
นี่เธอเมาเหล้าหรือเธอเมายา
เนี่ยถึงบอกว่ามันคนละม้วนแต่ถามว่าจุดอะมันมีจุดเหมือนกันเรื่องยาก็มีแต่ป้าตือถามว่า
ไม่สื่อสารกันคนละแบบ มีการพูด เรื่องแก่ก็มี
เมาเหล้า
เมาเหล้า
การพูด
หรือเมายา
หรือเมายา
อ่าอ่าอ่า
ถกเถียงมีเรื่องอายุไหมมีแต่ทางนั้นบอกบอกว่า
มี
แก่อะไรนะ
แก่ให้ได้แบบฉันอะไรประมาณอย่างนี้
เอออยู่เหมือนแบบว่า
เออถ้าหกสิบเอ็ด
เออ
อยู่
แล้วก็ไม่อยาก
ใช่
แต่ทางนี้ก็บอกว่าทาง
จะแก่หรอก
ใช
นี้ก็บอกว่ายังไง
่
ฉันแก่ป่านนี้แล้วเที่ยวจนถึง หกสิบเอ็ดหนูถ้าหนูจะเที่ยวหนูให้เที่ยวได้เท่าฉัน
ใช่เนี่ยเขาอ้างว่าเขาแก่แล้วอายุหกสิบเอ็ดถ้าเราอายุหกสิบเอ็ดปีอย่าเป็นแบบเขาก็แล้วกัน
อ่าคนละแบบ
แต่สรปุกบอกไม่ใช่เรื่องอายุคือเขาหมายถึงว่า
เออ
เที่ยวให้ได้ถึงอายุสามสิบเอ็ดเหมือนป้านะคะเอ้ยหกสิบเอ็ดเหมือนป้านะคะ
หกสิบเอ็ด เออ ให้รอดไงให้รอด
แล้ว เทเบียร์ลงลงโต๊ะมี
มีไหม?
ทางนี้ก็พูดว่าหลังจากพูดจบก็เทเบียร์ลงโต๊ะแล้วบอกลาโดยคู่กรณีเนี่ยวิ่งตามมาด่า
อืม
แต่คู่กรณีบอกว่า ตามไปเคลียร์แต่ไม่ได้เคลียร์กับปอตอแต่ในนี้บอกว่าตามมาด่าจนเจอกระเทยที่ยืนหน้าร้าน
อืม อืม อืม
ที่เห็นเหตุการณ์เกือบตบเอาแล้วก็แยกย้ายหลังจากป้าตือกลับเจ้าของร้านเรียกยายนี่มาเตือนและขอร้องให้คู่กรณีเนี่ยหยุดโวยวาย
อืม อืม อ
นางก็เลื้อนด่าสาเสียเทเสียจน
ืม
partner เจ้าของร้านร้องไห้เสียใจมาหาเรื่องป้าตือทำไมแล้วสั่งห้ามไม่ให้เขามาเหยียบที่ร้านอีก
เออ
และโทรมาขอโทษป้าตือไม่รู้กี่ครั้งแต่อีกมุมนึงคือ
คือทางร้านก็น้ำตาไหล น้ำตาร่วง
แยก ไม่เออจะมาเคลียร์แต่ไม่ได้เคลียร์เพราะทางร้านมาจับแยกและทางร้านนั้น
อืม
ขอโทษเขาตั้งกี่ครั้ง
อืม อันนี้ก็ทางร้านก็ขอโทษป้าตือ
เนี่ย
คนละเรื่องเลย
มันคนละเรื่องได้ยังไงอะ
เหมือนดูหนังคนละเรื่อง
อืม
แล้วสรปุกก็บอกว่าป้าตือใช้ชีวิตในวงการมานานขนาดนี้แกไม่เคยทะเลาะกับใครนอกวงการเลยหลีก
อืม อืม
อืม
เลี่ยงคนเยอะและไม่ทำตัวมีประเด็น
อืม
จะมาฆ่าตัวตายเพราะชะนีแบบนี้เหรอทั้งที่ในร้านมีกล้องมือถือเป็นร้อยเหรอให้คนโซเชียลด่าเหรอถามจริง
อืม อืม
ส่งให้โรสก่อนแล้วแต่นางน่าจะยังไม่ตื่น
อ
งานนี้เมื่อแชืร์ออกไปกลายเป็นดราม่าเดือดชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์หนึ่งเลยนะ
ม อืม
ถึงการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ
อืม
อืม
พร้อมตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
ซึ่งตอนนี้ทางโรสก็ได้อัปเดตนะคะก็ได้อัปเดตจากทางฝั่งคุณคุณคุณสรปุกแล้วนะคะ
อืม
พร้อมบอกด้วยว่าได้ตุยทั้งคู่แน่ๆเผลอๆร้านก็ตุบด้วยเพราะว่าป้ายก็มีว่าห้ามแต่ทั้งสองก็สูบหมดค่ะผิดกฎหมายนะคะโดนรวบคู่เข้าซังเตหรือเปล่า
เออ ร้านน่ะเดือดร้อนสุดแล้ว อืม
และจะดูและดูจะไม่จบง่ายๆเพจโรสได้อัปเดตหลังจากฝ่ายคู่กรณีออกมาแก้ต่างจากโพสต์สรปุก
อืม
คือหลังจากที่คู่กรณีไปเห็นโพสต์นี้จากสรปุกใช่ไหม
อืม เขาก็ต้องพูดอีกสิ
อ่ะก็นี่ก็ก็โพสต์ขึ้นมาอีก
อืม
อืม
ทำไมเราเวลาเราเห็นใครส่งอะไรเรามา เราไม่ถามคู่กรณีก่อนแล้วเราค่อยลงอ่ะ อันนี้ถามด้วยความแบบงงนะ มันจะได้ไม่เป็นเรื่องเป็นราวว่าเออใครพูดก่อนลงก่อน คนนั้นชนะงี้หรอ
มันไม่ มัน มันไม่มีการโทรมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ
อ่ะไหนอันนี้คือ
อืม
เออ มันถึงได้ลงแล้วมันก็ต้องมาแก้กัน
โพสต์ อันนี้โพสต์อะไรบ้างอ่ะ
อันนี้อะไรลูก
อืม
อ่า ขออนุญาต
โพสต์ชี้แจงถูกไหม
ชี้แจงในส่วนที่ไม่เป็นความจริง
อืม
จากโพสต์นี้
อ่ะเอาทำ
คะ
เอาอย่างนี้นะอย่างแรกเลยสอดทางสรปุกเนี่ยเขามีการนะคะโพสต์แชทที่ทุกคนเห็นขอแชทขึ้นมาก่อนก็ได้พี่บู
หน่อยมองมองไม่เห็นอืม
เอาเอาแชท เอาแชทดีกว่าแชทสรปุด
แชทอันที่พี่ทางสรปุกขึ้นมาว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าแชทที่เห็นเห็นไหม
ใครคุยกับใครอ่ะ
เป็นแชทของเจ้าของร้านที่ทักหาป้าตือหลังเกิดเหตุวันเดียวกันอ่านกันเอาเอง
อ๋อ
เออ
อันนี้มีแชทเลยคิดเอาเองแล้วกันตัวเองก็ดูดพอร์ตเพื่อนตัวเองก็ดูดพอร์ตบุหรี่ที่มีปัญหาก็เพื่อนเพื่อนของเธอโต๊ะเธอเขายื่นให้ป้าเองแต่จะวีนแต่กับป้าตือเพื่อเป็นอะไรไม่ชอบเป็นส่วนตัวหรือเปล่าผู้ชายดูดไม่ผิดกระเทยดูดปุ๊บมีปัญหาปั๊บส่วนนี่ได้คุยกับป้า
เออ เออ
และคนเห็นเหตุการณ์คนอื่นเขาก็ยืนยันว่ามีการถกเถียงกันจริงดูดพอร์ตจริงและควันพวกหล่อนก็รบกวนคนอื่นไม่ต่างกันผิดทั้งคู่แต่มาทำเหมือนถูกคนเดียวเลยแฮชแท็กทั้งหมดนี้
เออผิดทั้งคู่
เออ
คือวิจารณ์การกระทำไม่มีเจตนาว่าที่ตัวบุคคลเพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่รู้ว่าหล่อนคือใคร
อืม อืม
อืม
เปิดก่อนไม่ได้ถูกเสมอเด้อสาว
อืม
นี่ค่ะแล้วเขาก็โพสต์ให้ดูเป็นแชทว่าทางร้านบอกป้าคือหนูขอโทษนะอยากให้แม่
อืม อืม
enjoy มากจริงๆ
อืม
ด่าน้องมันไปละนี่
อืม
เหมือนกันตรงนี้
ทางร้านเขาเอ่ย
ด่าน้องมันไปแล้วน้องก็คือคนนั้น
อืม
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 แต่แบบคนมันสั่งสอนไม่ได้
อืม
อืม
คืออยากแล้วก็คือยากแล้วก็หัวเราะแล้วก็มีการโทรคุยกัน
ยาก อืม อืม
แม่อย่าน้อยนะรักจอยจอยคิสคิส
อืม
นี่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการขออนุญาตชี้แจง
อืม
ในส่วนที่ไม่เป็นความจริงจากโพสต์นี้ก็คือทางคู่กรณีโพสต์อีก
อืม อืม
ไล่มาเป็นข้อๆค่ะ
เขาว่าอะไรอ่ะ
หนึ่งเลยนะคะ
อืม
ไม่ไม่ได้มีการวิ่งตามไปด่าแต่อย่างใดอ่ะอันนี้นะ
อ่า เออ
ไม่ได้มีการวิ่งตามไปด่าแต่อย่างใด
อ่า
ทางนี้นั่งอึ้งอยู่จนเพื่อนน่ะเดินมาดึงแขนไปหน้าร้านตอนอยู่หน้าร้านมีแต่พนักงานและเจ้าของร้านเดินมาห้ามและขอโทษไม่เห็นมีใคร จะจะซวบเอานะก็คือหมายถึงจะเข้ามาตบ
อ๋อที่บอกว่าที่มีกระเทยอยู่ตรงนั้น แล้วเขาจะตบเอาน่ะ
จะตบเอาไม่มีใครจะมาตบนะจะมาซวบเอานะ
อืม
หลังจากเอ่อปตกลับเรากลับมานั่งที่โต๊ะตัวเองแล้วพูดคุยกับเพื่อนต่อ
อืม
ไม่ได้โวยวายหรือด่าใครมีหุ้นส่วนร้านเดินมาขอโทษและเราก็พูดคุยกับเขาปกติ ไม่มีการสั่งห้ามให้ไม่ไม่ให้เหยียบที่ร้านนี้อีกแต่อย่างใดไม่มีใครพูดแบบนั้นเลย
โอ้ย
กรณีที่มีคนร้องไห้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา
อืม
และเขาไม่ได้ร้องไห้เรื่องมาหาเรื่อง เอ่อปตทำไมด้วยซ้ำหมายถึงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้คนที่ร้องไห้
อืม
อืม
ไม่มีใครพ่นควันพอดใส่ปตนะคะส่วนตัวไม่เคยอยากมีปัญหากับใครและไม่ได้ไปร้านนี้ครั้งแรกเคยไปแล้วหลายครั้งไม่เคยมีปัญหากับใครและไม่เคยมีใครทำพฤติกรรมหยาบคายแบบนี้ใส่มาก่อนและที่บอกว่าเหม็นไม่ได้แขวะค่ะมันเหม็นจริงๆเราก็พูดไปตามความจริงเนาะ
อืม อืม นั่นน่ะ ก็คือก็ ทั้งสอง แต่ทั้งสองท่านเขาก็ แต่คนนี้เขาบอกเขาไม่ได้ดูดพอต เออ เขาโดนพ่นควันบุหรี่ใส่ในที่สาธารณะ
ก็คนละม้วนแหละ ก็คนละม้วนเลย
มันก็คนละเรื่องกันละ
คนที่รู้จริงก็คือทั้งสองคนนั่นแหละ
อืม
จริง